สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ผมก็ได้ข่าวมานะครับเพิ่งได้ข่าวมาเองก็รีบมาอัดคลิปบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับ โครงการยิ้มสู้ของ ไปรษณีย์ไทย โครงการยิ้มสู้19นะครับก็พอดีเพิ่งรู้ข่าวว่า ตอนนี้นะครับไปรษณีย์ไทยนะครับมีโครงการยิ้มสู้19เนี่ยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยเฉพาะแล้วก็คนที่ต้องการส่งของนะครับ มันจะเป็น ราคาเหมาจ่าย ในราคา19 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้ได้แค่30 มิถุนายนนี้ปี 64 นี้นะครับผมรีบทำก็เพราะว่ามันเหลืออีกเดือนเดียวนะครับ แต่โดย มีเงื่อนไขว่า สินค้าที่ส่งเนี่ยต้องไม่เกิน1กิโลครับแล้วก็อยู่ในกล่องไม่เกินขนาดกล่อง C กล่อง C คือเท่าไหร่กล่อง C ก็คือกล่องคอควาย <laughs> ก็คือขนาดนะครับ ขนาด20คูณ30คูณ11เซนติเมตรนะครับ ก็คือกล่อง C นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นถ้าเป็นซองก็เป็นขนาด C4 ต้อง เป็น แบบลงทะเบียนเท่านั้น นะครับเป็น EMS ไม่ได้นะครับเป็นลงทะเบียนเท่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบลงทะเบียนก็ช้ากว่า EMS แค่วันเดียวนะครับผมลองหลายครั้งแล้วนะครับก็ไม่ได้ช้ากว่า พวกเอกชนเท่าไหร่นะครับก็วันเดียวนะครับบางทีช่วงนี้เอกชนงานเยอะนะครับของบางอย่างช้ากว่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูกันนะครับว่าเดี๋ยว ผมมี หน้าจอในการเข้าไปดูในเว็บไซต์ของไปรษณีย์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา ส่งข่าวกันหน่อยนะครับก็คือวันนี้ช่อง Supai แชแนลขอ พูดเรื่องข่าวนิดนึงแล้วกันก็คือข่าวเกี่ยวกับ ข่าวดีนะครับสำหรับ พ่อค้าหรือคนที่ ส่งของไปให้เพื่อนหรือว่าส่งสินค้าไปให้ลูกค้าอะไรต่างๆนะครับก็มีข่าวดีจากไปรษณีย์ไทยนะครับ เราหลายคนก็ใช้ขนส่งเอกชนจนชินบางทีก็ลืมไปรษณีย์ไทยไปนะครับพอดีวันนี้ผมรู้ข่าวมานะครับ จะหมดภายในวันที่30มิถุนายน 2564 ก็เลยรีบๆมาบอกกันก่อนนะครับผมก็รู้ช้าเหมือนกันนะเนี่ยนะ ก็คือบริการยิ้มสู้นะครับ19นะครับ บริการนี้เป็นยังไงบริการนี้ก็คือ ส่งสินค้าในราคา 19 บาทนะครับ ผมไปถามไปรษณีย์เจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ สินค้านี้นะครับ ส่งต้องเป็นแบบลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ ลงทะเบียนอย่างเดียวเลย ในราคาเหมาจ่าย 19 บาท น้ำหนักของสินค้าต้องขนาดไหน น้ำหนักของสินค้าเนี่ยต้องไม่เกิน 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัม ผมก็ลืมถามไปนะครับ แต่ก็คิดว่าต้องรวมกล่องด้วยนะครับ รวมกล่องด้วยไม่เกิน 1 กิโลกรัม นั่นหมายถึงว่า ของข้างในก็คงไม่ถึงนะครับ อาจจะสัก 800 กรัมนะครับ แล้วก็เป็นแบบซองก็ได้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ ซองในนี้เขาเขียนว่า ขนาดของซองก็ C4 ไม่เกินนี้นะครับ 23 คูณ 33 เซน ก็กะได้ครับ C4 ก็คือไซส์ A4 แล้วก็ยาวๆหน่อยนะครับ นึกออกใช่ไหมครับ นั่นนะครับ แล้วก็เป็นกล่องก็เป็นกล่องขนาด C นะครับ กล่องไซส์ C นะครับ หรือว่ากล่องคอควายนะครับ ในไปรษณีย์ก็จะเป็นกล่องคอควาย กล่องใหญ่ไม่ได้นะครับ <coughs> ก็ต้องเป็นกล่อง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ต้องเป็นกล่องไม่เกินไซส์ C แล้วก็น้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัมนะครับ จะส่งในราคา 19 บาท ทั่วไทยเลยนะครับ วันนี้มีข่าวมาบอกอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมเขาในนี้รายละเอียดก็มีนะครับ ก็นี่ผมก็เข้าไปในหน้าไปรษณีย์ไทยนะครับ ไปดูในช่องที่เป็นกิจกรรมน่าสนใจนะครับ แล้วก็เลื่อนมาดูนะก็มีบริการยิ้มสู้นะครับ ลองดูนะครับ ส่งสิ่งของราคาประหยัดนะครับ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารแห้งหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า แอลกอฮอล์เจล อันนี้ผมมาอ่านให้ฟังทำไมอ่านไปนะครับ แอลกอฮอล์แบบน้ำไม่สามารถส่งได้เนื่องจากเป็นวัตถุไวไฟนะครับ งั้นแอลกอฮอล์น้ำส่งไม่ได้นะครับ อัตราเหมาจ่าย 19 บาทต่อชิ้น น้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัมนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้ค่าส่งถ้าเป็นนั่นแพงหน่อยนะครับสำหรับเอกชนก็ลองมาหันมาใช้ไปรษณีย์ไทยนะครับ แจ้งลูกค้าว่ามันจะสัก 2-3 วัน คือผมเคยลองแล้วนะครับ มันจะช้ากว่าพวกเอกชนสักวันเดียวนะครับ ช้ากว่า EMS 1 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าไม่ช้ามากหรอกครับ ถ้าของที่ไม่ได้เสียคือแจ้งลูกค้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะลดค่าขนส่งให้เขาได้นะครับ มันก็จะทำให้เราขายง่ายขึ้นนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แต่เก็บเงินปลายทางนี้ก็ต้อง ทำเรื่องก่อนนะครับ มันต้องแจ้งผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Wallet at Post นะครับ ค่าธรรมเนียม 10 ชิ้น 10 บาทต่อชิ้นเรายังมีค่าธรรมเนียม <laughs> ไปเก็บปลายทางกลายว่าถ้าเก็บปลายทางก็คงจะไม่ได้ถูกลงเท่าไหร่นะครับ 19 บาทบวก 10 บาทก็จะเป็น 29 บาทนะครับ เอาเป็นว่า <coughs> มีข่าวแจ้งให้ฟังแค่นี้นะครับ วันนี้พอดีขอคั่นนะครับ พอดีจากคลิปแล้วก็ไปรู้ข่าวนี้มานะครับ ผมก็เลยไป แวะเข้าไปที่ไปรษณีย์ไปถาม แล้วก็ หาอันนี้มาให้ เราได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ครับ ถ้าจะกดติดตามกด กระดิ่งก็ได้นะครับ เผื่อมีข่าวสารอะไรอย่างนี้ ปกติไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ปกติทำงานเกี่ยวกับรีวิวสินค้านะครับ แต่วันนี้เห็นข่าวดีสำหรับ คนส่งของนะครับ ก็เลยขออนุญาตแล้วกันนะครับ มา ทำข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม